แบบเป็นแพ็คเราก็มีนะครับ แพ็คละร้อยห้าสิบบาท เรามีครับ แพ็คหนึ่งก็จะมีประมาณสามสิบลูก น้ำหนักก็จะประมาณ ประมาณหนึ่งกิโล เรามีหลายแพ็คนะครับ ใครสนใจได้เลยนะครับ สั่งซื้อได้เลย แพ็คละร้อยห้าสิบ ใส่ถังโฟมกันมาเลย อันนี้ถ้าเราจะกินแบบว่า ไม่เปรี้ยวมากก็ แช่ฟิตไว้ แช่แข็งไว้ แล้วก็ไปปิ้ง แต่คนชอบเปรี้ยวๆก็ เก็บไว้ประมาณนี้ เก็บไว้เรื่อยๆ เอาไปตากแดด ไม่ต้องตากก็ได้ เก็บเอาไว้ สักสองสามวันก็โอเคแล้ว ขอบคุณมากครับ